สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรากลับบ้านอีกแล้วนะคะ ที่สงขลา ก็เดินทางมาวันนี้ เจ็ดร้อย กิโลแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนถึงบ้านเราก็จะพักที่สิชลวันนี้นะคะ จะเป็นสิชลเตโซโลนะคะ ค่ะ ค่ะ เราเข้าไปเช็คอินกันนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ เราไปเก็บของแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางลาดนะป๊าป๊าเนาะ ทางลาดเหมือนกันเนาะ ค่ะ <laughs> สุขภาพดีค่ะ วิ่งได้แล้ว นี่ค่ะ หมูแดง หมูน้องหมูแดงพาเรามาถึงนะคะ ค่ะ ไปกัน ค่ะ อันนี้ก็เข้าตรงมาจุดเช็คอินนะคะ ก็มีชายหาดสวยงามเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราคนไทยทุกคนหรือคนต่างชาตินะคะ จะมาเที่ยวนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือเราพกเอกสารที่เป็นฉีดวัคซีนครบสองเข็มอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าให้ดีนะคะ ตรวจ เอ ที เค ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ
อันนี้จะเป็นล็อบบี้นะ reception นะครับ
<laughs>
นี่แม่มาดูฝั่งนี้สวยน้ำตก
ไปค่ะ สวยงาม อ๋อ เป็นน้ำตกนะคะ สวยป๊าป๊า โอ้สองเมตร
นี่นะ นี้บรรยากาศ
นางแบบต้องมางานนี้
ด้านหน้าล็อบบี้นะฮะ
<laughs> มาถึงก็เย็นแล้วนะคะ เราเลยต้องรีบที่จะต้องไปดูชายทะเลก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่พักติดชายทะเลเลยนะคะ ว่ามันจะสวยงามยังไง แต่เท่าที่รู้คือตอนนี้อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมาก นี่ สุขภาพดีค่ะ วิ่งได้ มาค่ะที่รัก อากาศดี ก็ติดชายทะเลเลยนิดเดียวมากๆเลยนะคะ ทางลง เนื่องจากว่า ใส่ชุดพอประมาณนะคะ
นี่ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศทางลง ทะเล
<laughs> มา
นี่จะเป็นตัวโรงแรมนะฮะ นี่จะเป็นตัวโรงแรมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปทางลงทะเลนะฮะ
ป๊าป๊าอากาศดีมาก งั้นเสร็จแล้วสุดแล้วป๊าป๊าตรงนี้
โรงแรมก็ตั้งอยู่บนเนินเขานะฮะ แล้วก็จะเป็นทางลงทะเลนะฮะ แต่ จะไม่มีหาดทรายนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นโขดหินหมดเลยนะครับ เนี่ยเหมือนดังภาพนะฮะ โรงแรมก็อยู่ข้างบนเดินลงมา ที่ทะเลนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะโขดหินนะครับ ก็จะไม่มีหาดทรายให้เราเล่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารอีกที่หนึ่งนะครับ ชื่อมูล Coffee and Roti นะ จะเป็นอาหารเหมือนคล้ายๆอาหารทานเล่นนะฮะ แล้วก็จะมีโรตีมีกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มื้อเย็นเราก็สั่งที่นี่กินกันนะครับ จริงๆแล้วทางโรงแรมเขาก็มีร้านอาหารนะ ชื่อว่าท้องปลานะ แต่ว่ามื้อเย็นเราไม่ค่อยเน้นฮะ เราเลยต้อง มาหา ของทานเล่นฮะ จากร้านนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งจากร้านนะ แล้วก็เราก็ไปหาที่นั่งได้เลยนะฮะ ริมทะเลเลือกมุมได้เลยว่าเราชอบมุมไหน นะครับ ส่วนอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะ แต่ส่วนมากจะเป็นประเภทของทานเล่นนะ เช่นไก่ทอด โรตีอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นวิวนะฮะ ยามเย็นนี่ฮะ พอเรา ได้อาหารแล้วก็มาเลือกที่นั่งนะฮะ เนี่ยริมทะเลฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็มานั่ง กินไปดูวิวไปถ่ายรูปไปนะฮะ
ค่ะ วันนี้เรามาดูในห้องพักกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะป๊าป๊า ห้องมันอาจจะ เริ่มแบบมีของเยอะนะ เพราะว่าเราเอาของมาเก็บแล้วนะคะ ก็ จะเป็น เตียงขนาด king size นะคะ แต่ชอบอะป๊าป๊าเขาพับเป็นหอยนะเนี่ยเขาพับเป็นหอยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะป๊าป๊าว่าหมอนดูดวิญญาณไหมนะ เดี๋ยวตั้งแต่มานะ เราก็ไปเดินเล่นชายทะเลเนาะยังไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ ห้องไม่กว้างมากนะป๊าป๊าเนาะไม่กว้างมากก็ นะคะ แล้วก็มี มีโซฟา มี armchair ให้นั่งนะคะ พักผ่อนได้ ใคร ใครใครเมื่อยนะ เพราะว่าที่เดินก็เยอะเหมือนกันข้างนอกนะคะ อ้าว แล้วก็มีระเบียง อุ้ยระเบียงกว้างนะคะป๊าป๊า ระเบียงกว้าง นี่ค่ะ ระเบียงกว้างเลย นี่ ครึ่งของห้องนอนเลย นะคะ เห็นทะเล นะคะ แล้วก็ก็จัดบรรยากาศไฟไว้สวยงามมากนะคะ ก็ยังอยู่ในเดือนของ เอ่อ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year เนาะ ไฟก็จะจัดจ้านในย่านสิชลเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบปิดแล้วล่ะ เพราะว่าอยู่ชายทะเลก็จริงนะคะ แต่ว่าภาษาบ้านเราก็คือหัวค่ำค่ะ หัวค่ำเนี่ยก็จะมีจะมียุงนะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ดูคืนนี้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ ในตู้เย็นก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ มีเบียร์ มีน้ำแร่ แล้วก็มีน้ำอัดลม แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็มีราคาให้นะคะว่าราคาอะไรเท่าไหร่ มีเมนูให้นะคะว่า อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ถ้าทานก็มี จ่ายเงินเนาะ ชัวร์แต่ว่าชุดชากาแฟนี่ก็สามารถทานได้เลย แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวดค่ะ ก็ตามมาตรฐานนะคะ มีกระติก
ส่วนอาหารเช้านะฮะ ตอนเราเช็คอินเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเอาอาหารเช้าประเภทไหนนะฮะ ส่วนผมเนี่ยก็จะเลือกเป็นชุด American breakfast นะฮะ ของแฟนก็เป็น ข้าวมันแกงไก่นะฮะ ซึ่ง หากินได้ทางภาคใต้เท่านั้นนะฮะ เลยแนะนำว่าถ้าใครมาพักนะฮะ ก็อยากแนะนำเมนูนี้นะครับ ข้าวมันแกงไก่ นะครับ ก็คล้ายๆข้าวยำฮะ แล้วก็จะมีแกงนะฮะ ก็คลุกเคล้ากินกันก็ ก็ถือว่าโอเคเลยรสชาตินะครับ ส่วนผลไม้นะฮะ น้ำผลไม้อะไรเนี่ย เราก็สามารถเติมได้ไม่อั้นนะครับ ก็ถือว่ารสชาติได้มาตรฐานครับ โรงแรมสิชลเตโซโรนะฮะ ก็อยู่ที่สิชล เขาพลายดำนะฮะ ก็อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนะฮะ ถ้าใครล่องใต้หรือว่าตั้งใจมาพักแถวนี้หรือไหว้ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะฮะ ก็สามารถแวะพัก ได้นะครับ ก็โรงแรมก็จะตั้งอยู่บนเนินเขานะฮะ ริมทะเลนะฮะ ส่วน ทะเลนี้จะไม่มีหาดนะครับ จะเป็นโขดหินนะครับ มันก็ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มุมเช็คอิน มุมถ่ายรูปนี่ก็ มีเยอะนะครับ ก็เตรียมชุดมานะฮะ สำหรับนางแบบ นะฮะ ส่วนกลางคืนก็จะสวยงามไปอีกแบบนะฮะ ก็อันนี้เราก็ต้องหามุมเช็คอินถ่ายรูปกันเอาเองนะฮะ นะชุดก็พร้อมนะฮะ พอเพิบอย่าลืมเตรียมมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ ให้เราครอบครัว NJOY ด้วยนะครับ